สวัสดีครับใน วิดีโอนี้ก็จะแสดงตัวอย่างการใช้งานในการแปลงไฟล์จาก RAR ไปเป็น zip หรือว่า zip ไปเป็น RAR สำหรับเหตุผลในการแปลงไฟล์ก็อย่างเช่น ถ้ามีไฟล์ RAR แปลงไปเป็นไฟล์ zip ก็อาจจะมีเหตุผลว่าต้องการจะส่งไฟล์เนี้ย ที่เป็นไฟล์ RAR เนี่ย ไปให้คนอื่น แต่ว่าคนอื่นเนี่ยจะไม่มีโปรแกรมพวก WinRAR ทำให้เปิดไฟล์ RAR ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแปลงไฟล์ RAR เนี่ยไปเป็นไฟล์ zip เพื่อให้เขาเปิดกับ Windows ได้ หรือว่าในกรณีที่มีไฟล์ zip อยู่ อยากต้องการต้องการให้เป็นไฟล์ RAR ก็เพราะอะไร เพราะว่าไฟล์ RAR สามารถจะ บีบอัดข้อมูลได้ดีกว่า หรือว่าเวลาที่แปลงไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถจะตั้งค่าการแปลงให้มีคุณภาพที่ดีกว่าได้นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะ เริ่ม การแปลงจาก ไฟล์ zip ไปเป็นไฟล์ RAR ที่เราอาจจะ เพิ่มการบีบอัดเข้ามาใหม่นะครับ วิธีการก็คือให้เปิดไฟล์บีบอัดที่เป็นไฟล์ zip ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็คลิกไปที่ เครื่องมือ แล้วก็เปลี่ยนเอกสารหรือว่า เลือกไปที่ไฟล์ก็ได้นะครับ คลิกไปที่ไฟล์เลือกไฟล์ แล้วก็คลิกมาที่เครื่องมือ แล้วก็คลิกมาที่เปลี่ยนเอกสาร จากนั้นก็มาที่การบีบอัด ครับ จากนั้นก็มาที่ รูปแบบเอกสารก็เลือกไปที่ RAR นะครับ เราสามารถจะ ใช้วิธีการบีบอัดนะครับ เราสามารถจะเลือกเป็นดีที่สุดก็ได้นะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค คราวนี้ ในกรณีที่เราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีไฟล์เพิ่มจากไฟล์เดิม เช่นมี ไฟล์ zip อยู่ต้องการให้เป็นไฟล์ RAR มันก็จะมีทั้งไฟล์ RAR และไฟล์ zip หลังจากที่เราเปลี่ยนจากไฟล์ zip ไปเป็นไฟล์ RAR หรือว่า จากไฟล์ RAR ไปเป็นไฟล์ zip แล้วเนี่ย เราสามารถจะให้ลบเอกสารต้นฉบับก็ได้นะครับ เราก็สามารถจะมาติ๊กถูกตรงลบเอกสารต้นฉบับเวลาที่มันแปลงเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะลบต้นฉบับทิ้งนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะลบต้นฉบับทิ้งนะครับ จากนั้น ให้เราคลิกไปที่ปุ่มตกลง โปรแกรมก็จะทำการ แปลงเอกสารนะครับ คราวนี้มาดูตรงที่ขนาด เราก็จะเห็นว่าขนาดเก่าก็คือไฟล์ zip เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ แล้ว ไฟล์ใหม่เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ เราก็จะพบว่า ไฟล์ใหม่ที่เป็นไฟล์ RAR นั้นมีขนาดที่เล็กลงนะครับ จากนั้นเมื่อเราคลิกไปที่ปุ่มปิดนะครับ เราก็จะมี ไฟล์ RAR เพียงไฟล์เดียวแล้วนะครับ ก็จะเป็นผลจากที่เราทำเครื่องเครื่องหมายถูกหน้าตัวเลือกลบเอกสารต้นฉบับทิ้งนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่าง ในการใช้งานการบีบอัด ไฟล์ต่างๆนะครับด้วยโปรแกรม WinRAR